បាទ
បាទ សកម្មភាព
ចង់ នឹងមិនថាจะមើល ចង់
ខ្ញុំបាទ ហើយនឹងលោក មានវិជាការ ព្រមទាំងបងប្អូនកងកម្លាំងទាំងអស់បាទមកមើលសកម្មភាពចោបាទចោកំពុងតែកាយកាយសកម្មភាពប្រហែលជាមេវាបាទស្លៀកខោខ្លីអាវខ្មៅនោះ
កាច់ កាយ ក្នុងហើយ
បាទ មេវា
ដូច
នេះភ្លើង ខ្លី
បាទ មេវាប្រហែលជាមេវាបាទ
នេះទៅនេះយ៉ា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 
ណាទៅពីដើម
បាទ
មកដែរទៀត
បាទវាកំពុងស៊ូមួយយើងដែរបងកំពុងស៊ូមួយយើងវា
ទៅមើល យើងយើង
វាដើរ ទៅវិញហើយវាដើរទៅវិញហើយ។
อ้าวทหารเขมรได้แค่มองตาปริบๆครับทุกคน ทำอะไรไม่ได้เจ็บปวดใจเหลือเกิน แม้รู้สึกว่าจะสงบเสงี่ยมเจียมตัวลงมาเยอะนะ ไม่ห้าวเป้งเหมือนเมื่อก่อนละ นะ ได้แต่มาเฝ้ามองมาถ่ายรูปทหารไทย ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติงานตามแผนงานของ ทหารเขาของกองทัพไทยเขาเนาะ ที่เขานั้น สามารถยึดคืนพื้นที่ของไทยนะเมื่อก่อนนั้นทหารเขมรคนเขมรก็เคยมาใช้พื้นที่ตรงนี้นะจะยึดเอาเป็นของตัวเองวันนี้ทหารไทยเขาจัดการยึดคืนมาได้ทั้งหมดแล้ว เขาก็คงจะจัดการตามแบบแผนแบบงานนะที่จะ ทำกับพื้นที่ของตัวเองให้มันเรียบร้อยเข้าที่เข้าทางนะ ทหารเขมรวันนี้ ได้แค่จ้องได้แค่มองนะครับ ทำอะไรไม่ได้ เจ็บปวดใจจี๊ดๆนะครับ คงรู้ซึ้งถึงรสชาติของความพ่ายแพ้แล้วสินะ คงรู้แล้วสินะว่าทหารไทยนั้นเก่ง กล้าสามารถขนาดไหน เมื่อก่อนคุยข่มคุยโม้อวดเขานะ กล้าไหมกล้าเปิดหรือเปล่า นะโอ้โหคุยสารพัด นะ คิดว่าตัวเองนี่เหนือและประสบการณ์ทางด้านการรบของทหารเขมรนี่เหนือใครในภูมิภาคนี้นะผ่านสมรภูมิรบมาเยอะแยะมากมายทั้งเวียดนามทั้งอะไรต่ออะไร นะ คิดว่าไทยจะเอาอะไรมาสู้ ว่าอย่างนั้น วันนี้ทหารไทยที่ ไม่พูดไม่จา ทำเงียบๆเฮ้ย ทำปุ๊บเห็นปั๊บอือหือ ความสามารถของทหารไทยนี่ สามารถแสดงออกในเวลารบจริง เนาะเวลาคุย ทหารไทยอาจจะ สู้ราคาคุยของทหารเขมรไม่ได้ นะแต่ทางปฏิบัติโอ้โห ไม่เป็นรองใครเลยทีเดียว วันนี้ทหารเขมรก็เป็นอีกทหารชาติหนึ่งนะที่รู้รสรู้ชาติ ของทหารไทยเป็นอย่างดีแล้วล่ะดูจาก พวกเขาสิดูหน้าตาดูพฤติกรรมของพวกเขาสิตอนนี้ รู้สึกว่าจะมีความวิตกกังวลมีความกลัวนะ ได้แค่มองได้แค่จ้องถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่โอ้โวยวายนั่นนะ นะเมื่อก่อนนี่โวยวายชี้หน้าด่าทหารไทยนั่นน่ะ เข้าไปผลักอกไปนี่แหละ ตอนนี้มองอยู่ไกลๆครับทุกคนพูดอะไรไม่ได้ชัดเจนลองไม่เชื่อก็ลองไปเทียบดูก่อนที่จะมีการปะทะครั้งก่อนครั้งก่อนนู่นเลยนะกับตอนนี้ดูทหารเขมรแตกต่างออกไปเยอะมากการแสดงออกนะภาษากายต่างๆเนี่ยโอ้โหเห็นถึงความกลัวต่อทหารไทยความยำเกรงต่อทหารไทยชัดเจนมากนะและก็ทหารไทยเองเขาก็ทำปฏิบัติหน้าที่ของเขานะไม่ได้มาพูดจาข่มขู่ใส่ทหารเขมรแต่อย่างใดนะทำตามหน้าที่ทำตามแผนงานของกองทัพที่เขามีอยู่แล้วนะไม่ได้มาโวยวายมาข่มขู่แต่ด้วยบารมีคุณภาพคับแก้วของทหารไทยทำให้ทหารเขมรตอนนี้กลัวและก็กังวลมากนะจริงๆแล้วอ่ะทหารไทยอ่ะถ้าการสู้รบแบบลูกผู้ชายเชื่อเหลือเกินเขาไม่กลัวใครแน่นอนแต่ทหารไทยไม่ใช่ว่านึกอยากทำใครก็ทำนะอันนี้ใครก็รู้ไม่ใช่ว่านึกอยากทำใครก็ทำทหารไทยเนี่ยจะทำก็ต่อเมื่อถูกลุกรานถูกคุกคามและจะเลือกทำแบบชายชาติทหารตามกฎกติกาสากลเท่านั้นนะไม่ได้ไปคุกคามใครง่ายๆนะแต่ด้วยสิ่งที่ทหารเขมรนั้นพยายามรุกรานไทยคุกคามทหารไทยคุกคามประชาชนไทยเนาะสิ่งเหล่านี้เมื่อทหารไทยนั้นเอาจริงตอบโต้จริงๆจะต้องทำตามแผนงานของตัวเองภายใต้กติกาแล้วประสิทธิภาพของการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่หรือของการรบนั่นแหละมันแบบสุดยอดอ่ะมันคุณภาพล้วนๆเนาะจนทหารเขมรนั้นไม่สามารถทัดทานหรือว่าต้านทานอะไรได้เลยถึงได้เห็นถึงความนอบน้อมของทหารเขมรในวันนี้นะในวันนี้นะครับผมที่แบบว่าถ่ายรูปแล้วก็ทำตาละห้อยนะฮะทำอะไรไม่ได้ฮะได้แค่พูดได้แค่มองว่าวันนี้ทหารไทยเขามาปฏิบัติหน้าที่ของเขาแล้วนะเขาก็มาจัดการเขตแดนตามที่เขายึดคืนได้เนาะก็พูดอะไรไม่ได้พูดอะไรไม่ออกนะผมเชื่อเหลือเกินว่าคนเขมรกำลังร้องไห้นะฮะหลายคนที่แบบคุยอวดเนี่ยขี้โม้อะวันนี้มาเห็นความจริงเนี่ยปรากฏแล้วเนี่ยร้องไห้เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะรัฐบาลเขายังโกหกอยู่เลยว่าทหารเขมรชนะนะวันนี้ความจริงมันปรากฏคือภาพคลิปต่างๆเนี่ยไม่ได้ดูได้เฉพาะฝั่งเขมรนะเลือกดูฝั่งประเทศไทยได้สื่อต่างประเทศได้มันก็เห็นความจริงแบบนี้แหละฮะพอเห็นความจริงมันก็ เข้าใจถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะ ปฏิเสธความจริงนี้ไม่ได้แล้ว ต่อให้รัฐบาลเขมรหรือว่าสื่อเขมรที่รัฐบาลควบคุมอยู่จะบิดเบือนยังไงก็ตาม มันก็ปกปิดไม่มิดเนี่ยอย่างทหารวันเนี้ยเขาก็ต้องถ่ายให้ดูถ่ายออกมาเนาะถ่ายแบบงานออกมาแต่ปล่อยลงมาทั้งโซเชียลก็แน่นอนอะกระจายทั่วเขมร คนเขมรชัดเจนแล้วฮะวันเนี้ยคำที่คุยต่างๆเมื่อก่อนที่มีเนี่ยนะมันถูกหักล้างด้วยความจริงอันนี้เรียบร้อยนะก็รับชะตากรรม รับความจริง รับความจริงเท่านั้นเองจะไม่เจ็บปวดเสียใจใดๆถ้าเกิดรับความจริงได้ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ทหารไทยเขาแค่ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองนะและก็ทำในแบบแผนงานของกองทัพ สิ่งที่เขาทำภายใต้การพื้นที่ของเขาที่เขายึดคืนมาได้ ไม่ได้ไปเข้าไปเอาถึงแผ่นดินเขมรนะไม่ใช่นะ ถามว่าตามหลักอยากยึดเอาตรงไหนก็ได้ไหมถ้าชนะแล้วก็ยึดเป็นของตัวเองได้นะถ้าพูดจริงถ้าเป็นหลักสงครามสมัยก่อนแต่ว่าสมัยนี้ ไทยเองเขาก็ประกาศอยู่แล้วจะยึดคืนทุกตารางนิ้วที่เป็นอธิปไตยของไทยนะเขาประกาศอย่างนี้แล้วเขาก็ทำแบบนี้จริงๆไม่ได้เกินเลยไปตรงไหนเลยนะเพียงแต่ว่าทหารเขมรนั้นคิดเอาเองว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นของเขมรยึดติดไว้ในใจก็เลยเจ็บปวดเสียใจก็เลยรู้สึกว่าตัวเองสูญเสียตัวเองเสียแผ่นดินไอ้ที่จริงอ่ะมันไม่ใช่ถ้าเขมรย้อนมองไปความจริงว่านั่นเป็นผืนแผ่นดินไทยที่ตัวเองนั้นเคยจะเข้ามายึดเป็นของเขมรและวันนี้ก็แค่คืนไปให้เจ้าของเดิมของเขาที่เป็นของเขาอยู่แล้วเท่านี้เองคนเขมรจะไม่เสียใจใดๆเลยถ้ายอมรับความจริงข้อนี้ให้ได้นะของของเขาเราก็คืนเขาไปเท่านี้จะไม่เสียใจนะจะไม่เสียใจลองคิดดูลองทำดูครับคนเขมรฝากไว้ฮะเอาไปคิดกันนะครับผมลาตัวไปก่อนสวัสดีครับผม